เออคะแนนแม่เข้าอยู่ดีมีแหงแล้วบัดนี้ปัดไปแล้วโรคภัยไข้เจ็บ เออให้ใจดีคือน้ำสร้างให้ใจกว้างคือเหือเพียงเกาะ
เนื้อสาว
เหือซาวได้
จังแมน เออก็ได้แล้ว
บัดนี้แล้ว
มันจังแมน
มันจังแมนได้
เออ
เอออดทะเยือนเดือนซีพุ่นล่ะ
ทางความเหมือนก็มี ทักไว้ไพ่น่ะเนาะ
เออ เฮ็ดอะไรมันล่ามันลุนแล้ว
เออ ทำมาล่ามาล่า
เออ
มีมาพอพอพร้อมแม่เนาะพร้อมผีพร้อมอวย แห้งหลาย
เอออย่าพอเท่าไม่เท่ากับบิดาขัดบิดาหายดอกคะแนนไม่เท่าอยู่ดีเออให้เขาอยู่ดีมีแหง เฮ็ดน่ะได้ล่ะ เออคำหายแล้วก็บ่มีแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้ว เป็นพอเป็นแม่ผัดหายลูกหายเต้าก็มีแม่นแนวล่ะ จับมันมันยื่นทางซ้ำไม่ค่อยล้ำมึงหนู มันแม่นจังยิงมันจริงจังหวาได้ ได้อยู่ได้
ความเจ็บให้ได้นะเฮ้ยความไข้
งามเน่งามเน่งาม เด้อเด้อเด้อเจ็ดเจ็ดเจ็ดจุน จ้าจะชนชนจะชนชนให้งามเน่งามเน่ดอกเน่เตะกันเน่พี่เชฟแกะเอ้า เงี้ยวตื่นเต้นไหน ขึ้นมาน่ะ อยากเงี้ยวอะไรคนอะไร
จักว่ามันลำมีเป็น โอ้ ทำไรเอ้ย โอ้เนาะเฮ้ยแต่ว่าเลี้ยงก็สิได้เลี้ยงบ่ายเนาะ ที่เลี้ยง
โอ้นอคนจะตายแล้วดีตาม
ได้บทที่พวกของไม่
โอ้นอเจ้านี่แล้วความเจ็บเจ้าเจ็บเมื่อใดแล้วความ
ฟังได้ฟังเคยฟังน้องเว้าได้ เออ บางเคยก็บอกเข้าเจ้าละ ทอดเลยทอดน้อง มาไม่รู้จักเล็กละก็มีทางละทางได้
ทางไว้น้องเว้า มิจะให้หม้อแล้วเอ้ยบัดมาลาเจ้าบ่ทันข้ามาอยู่ อันแล้วเอ้ยบัดมาตัวนี้เจ้าก็มีทันข้าเข้า
ดีนะพี่ในปัญชา
เออ
เออ
ฟังละฟังฟังเลยฟังน้องเว้าได้
มีคนระบบขับตะกี้ผลเนาะที่ตะกี้ตะเก้าคนนี้ มีคนระบบล่ะ
นี่ละมันชอบหน้ามีทันทางไงไม่ใช่
การ
ถึงใจเพิ่นแล้วเพิ่นก็เชื่อหมด
โอ้เดนอ
มาแล้วก็รีบเชื่อความความใจละมัน
โซลากันนี้แล้ว
ความเจ็บไม่ให้ไหนความไข้ไม่ให้มีละมันนี่ค่ะ
ไม่มี ไม่มีจะให้จากเงา
<laughs>
โจ้กระได
โยมก็กำลังชั่ว
เพียก็ได้หมด เพียก็ได้หมดนี่ แต่มันจะมักโซ่อยู่เด้อ
ดอกนา
เออ
เออ
ใจดีใจงามนี่ละเห็นได้
เห็นจะได้มันตกกระเทินแล้ว
เออ
เพิ่นได้จับคำมงดำลูกสาวเพิ่นแล้ว
เออ
ให้เจ้าอดแทนเงินนอนแฟนแฟนพยุงสะก้อนลา
อันนั้นล่ะ
เออ มีอะไรเอาปลาเอาไปดอกฮีดมองคองแนวนั้นนะญาเจ้านายเอ้ยผู้มาไม่
อ่า
เอาแต่เท่าแล้วก็อดเอาล่ะ
โอ้ หงคำไทยนะเอ้ยบ่ว่าน้อยแม่นงาตำได้
เออแม่น
เออ
โอ้คำมายอดดอเด้ผัดหงนั้นคอยมีง่อยได้
ละ อดชาเยือนชลา
อ่า
อดชาเยือนนอนเฮือนทางไม้ไผ่นี่ล่ะ
อ่า
ละลายวันโชคใหญ่มาแรงตอนจะนอนแฟนเพชรพยุงดอก
เป็นคำพาพัดพ่อแม่ใต้ปากนี่ล่ะ เป็นคำพลอยไปอันใช่
โอ้ เป็นคำท้าพระแม่ตัดปากได้เฮ้ย
หน้านายนี่ล่ะ
เออเป็นอะไร
จะได้อดชะอดเนื้อนำนี่ล่ะ
ย่าได้กินน้ำกล้วยคำน้ำแก้
เอ อเอาขี้มูกเข้ามาห้าน้ำตาเข้ามาสู้ล่ะ
เอายาไว้คือใช่เท่านั้นเละ
มาทางเกิดเดือดร้อนยังที่ได้อายุอยู่ดอก
บ้านมันเกิดเดือดร้อนจังอะไรเพิ่งชาย ใจดีป้านน้ำช่างใจ
อ้อมสักสามหอมสะก้อนผู้เจ้าหันเรายื่นสะก้อนเราเนื้อใหญ่หัน
โอ้ยเดี๋ยวเห็นน้ำมวยวังไทยคือจะอาบนี่นอคำบุญ เห็นเอาโอ้ยเดี๋ยวเห็นน้ำมวยวังนั้นคือจะเอ้ย ถ้าเจ็บไปให้ได้เด้อหลักษาไข้ให้ดีเนี่ยเด้อ อย่าเป็นไปทอดเส้นทายเนี่ยเด้อมาใช้ไปไปทอดเส้นใหม่เนี่ยเด้อ เอานี่นะเฮ้ยว่าคันว่าถ้าคำถ้าทางน้ำทางเกี่ยวได้คันว่าที่ละเดียวทางคำรักษาเนี่ยเด้อ โอ้แม่นี่นะเฮ้ยเดือนหนึ่งสิบกี่บาทคำเด้อ เดือนดำเอ้ยแม่ซีคุยบ้าไผ่ไผ่พอมาซีคุยมามาเวินเลย วันที่เลยเจ้าจะลาดเนี่ยเด้อวันตาเจ้าจะไหลเนี่ยเด้อเฮ้ย โอ้ยแม่นี่นะเฮ้ยว่าคันว่าถ้าคำมาทางน้ำทางเกี่ยวอย่าได้ทางวัดที่ละเดียวทางคำแม่กระดักษาใน เดือนหนึ่งเอ้ยแม่สิคุยมาทำดอกหน้าเดือนดำเอ้ย ไปแล้ว
โห โอ้ หนอ ทางลายเอ้ย ความกินให้อิ่มท้องความไม่ได้อิ่มใจนะเอ้ย
ความกินเลยให้อิ่มท้องเพราะความลิ้นชิมใจนะ